สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาบอกวิธีการใส่ Drop Shadow นะครับหรือที่เรียกกันว่าใส่เงาเนี่ยในตัววัตถุนะครับในโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เปิดโปรแกรม Premiere Pro มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วางสิ่งที่เราจะไว้ในคลิปเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับณจุดนี้ผมวางไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรานะครับมาที่ Effect นะครับ ถ้าหาไม่เจอให้มาตรง Windows แล้วก็มาตรงที่ Effect นะครับอ๋อขออภัยถูกแล้วถูกแล้ว หลังจากนั้นนะครับให้เรา search นะครับตรงช่องค้นหานะครับพิมพ์คำว่า drop หลังจากนั้นให้คลิกซ้ายลากลงมา คราวนี้เราจะยังไม่เห็นความแตกต่างบนหน้าจอนะฮะ ก็ให้เรามาตรงนี้นะครับ ตรง Effect Controller เลื่อนลงมาล่างสุด เสร็จแล้วมันก็จะมี Shadow Color Opacity Direction Distance Softness Shadow Only นะครับ หลักๆที่ผมมักจะปรับเนี่ยสีนะครับ Shadow Color แล้วก็ Opacity เดี๋ยวผมลองปรับ Opacity ให้ดูนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นความชัด ทีนี้ Direction ก็คือองศานะครับค่านี้ผมก็ตั้งไว้เลย ทีนี้มาสำคัญตรงที่ distance นะครับถ้าผมขยับเริ่มเห็นอะไรข้างหลังไหม ถ้ายังไม่เห็นชัดเดี๋ยวผมปรับสีให้เห็นชัด ประมาณนี้นะครับ softness ก็คือความฟุ้งนะครับ ถ้าเรายิ่งฟุ้งเยอะมันก็จะกระจายประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่ shadow ง่ายๆในวัตถุของเราในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามเนี่ยก็ทักมาที่ Line @rpseven ครับ ยินดีตอบครับผมก็ขอบคุณมากสำหรับที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ